ดีครับป้า
สวัสดีค่ะ
นี่อะไรแวะเข้ามาตรวจเยี่ยมครับ อ๋อปกติผมเห็นลุงเป็นพี่ผู้ชายขายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ นี่
ก็ ถ้าป้าไม่มาก็ลุงขาย
อ๋อลุงขายอยู่ที่ไหนนะครับเนี่ย
บางประมาเหมือนกัน
บางปะมาอ๋อ
จ้ะ
แล้วขายดีไหมครับช่วงนี้
ช่วงนี้เงียบมากค่ะ
เงียบเห็นว่าต้องเปลี่ยนไปที่ไปเรื่อยๆเหรอครับ ใช่ไหม
ก็ช่วงโรงเรียนปิดอะค่ะ
อ๋อแล้วถ้าเกิดโรงเรียนไม่ปิดขายที่ไหนครับ
โรงเรียนไม่ปิดพี่ก็ขายตรงนี้แหละค่ะ
ขายตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ แล้วก็โรงเรียนปิดลุงก็ไปขายตรงสะพานสามจังหวัด
อ๋อ อ๋อครับ มีรถผ่านใช่ไหมครับเส้นเนี้ย
รถผ่านเยอะมาก
โอ้เยอะใช่ไหมครับผมนึกว่าเงียบ
ไม่เงียบเงียบช่วงเนี้ยช่วงเที่ยงอะเย็นสามโมงอะ
ๆอ๋อ
พอหลังจากสามโมงก็ยังพอได้อยู่
พอได้อยู่
ค่ะ
แต่รอบๆก็มีตลาดนัดทุกวันเลย
ก็ได้ได้ลูกค้าประจำเมื่อกี้ก็เพิ่งไปเมื่อกี้ร้อยหนึ่ง
อ๋อได้ลูกค้าประจำใช่ไหมครับ อ๋อครับ โอ้แล้วมาขายตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
ออกมาก็สิบโมงเสร็จงานก็ออกมา
สิบโมงกลับเย็น
หกโมงเย็น
โอ้โหนานเลยโอ้ก็กลับบางปะมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่อยู่นี่เองอยู่บางจิกนี่เอง
อ๋อใกล้ๆนี้นะครับ
ใช่จ้ะ
มีรถแว้นรถอะไรไหมครับ
ก็มีนะเย็นๆ
มีมีบ้าง
มีบ้าง
แต่ก็ตรวจบ่อยครับเส้นเนี้ยผ่านบ่อย
จ้ะเห็นวิ่งผ่านบ่อย
<laughs> ครับผมไปก่อนเลยครับสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีจ้า